เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone กันอีกแล้วนะครับก็เป็นไงนะครับวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดต Free Fire X Assassin เนี่ยเต็มรูปแบบแล้วนะครับก็คือ Assassin's Creed นั่นเองนะครับก็หลายๆคนลองไปเล่นเป็นตัวหอกระโดดใหม่หรือยังนะครับซึ่งน่าตื่นเต้นมากจริงๆคือมันมีเยอะกว่านั้นนะครับมันก็จะมีตัวกุญแจลับห้องใต้ดินด้วยนะครับซึ่งถ้าใครได้เจอก็บางคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าบางคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็คือจะเป็นที่กระโดดใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวกุญแจลับนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันดีกว่าว่าผมจะเจอหรือเปล่าในแมตช์นี้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าก็จะเปลี่ยนธีมใหม่โคตรเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องบินใหม่นะครับแล้วก็มีนี่นี่เป็นหอกระโดดสูงนะครับอยู่ในแมปเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่หลายๆคนน่าจะแบบไปลองไปเล่นกันแล้วนะครับแต่ว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้นะตอนนี้มันมีกุญแจลับห้องใต้ดินนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะครับไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับอ่าถ้าใครเจอลองคอมเมนต์หน่อยละกันนะแต่ผมไปเห็นว่ามันจะอยู่ในกล่องเนี่ยอ่ะผมจะแบบลงหอนาฬิกาดีกว่านะครับถ้าแบบผมไปลงแถวเนี้ยผมเคยไปลงคือแบบสามหอเนี่ยคือแบบ <laughs> คนโคตรเยอะเนี่ยเขาน่าจะแบบไปโดดหอกันเนี่ยซึ่งแบบโคตรเท่นะแบบ มีเสียงประกอบด้วยผมรู้สึกแบบแบบเหมือนเหยี่ยวเหมือนนกอะไรประมาณนี้ร้องด้วยเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับก็เป็นการอัปเดตใหม่ที่ดึงดูดมากๆนะครับผมเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าเล่นวันนี้ก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งนะเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมากนะครับเป็นการ collab กันระหว่าง Free Fire กับ Assassin's Creed นะครับซึ่งถ้าใครได้เล่น Assassin's Creed ก็คงจะคุ้นเคยกันแน่นอนเลยนะครับสำหรับพวกท่าทงท่าทางหรือว่าเป็นตัวหมัด skin ใหม่เนี่ยเออเดี๋ยวจะพาไปดู skin หมัดด้วยละกันนะเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปลองหากันดูดีกว่าว่าผมจะเจอหรือเปล่าเนี่ยเป็นทางด้านของอ่ากุญแจลับนั่นเองนะครับอ่าถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราจะไปโดดหอก่อนดีกว่านะตอนนี้คือผมขอเก็บปืนก่อนละกันนะอ๋อไม่ค่อยได้เล่นโชว์นานเลยไม่รู้ฝีมือตกหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่าเนี่ยคุณครับนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หอเลยละกันนะครับนี่นี่ที่เราจะไปก็คือจะเป็นหอตรงนี้อ่าตรงนี้โอเคจัดไปเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เรียกได้ว่าอัปเดตใหม่มาเนี่ยน่าสนใจจัดๆเลยนะครับใครลองไปเล่นแล้วคอมเมนต์กันหน่อยแต่ว่าใครเจอกุญแจแล้วเนี่ยฝากเม้นต์หน่อยละกันอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย <laughs> โอ้โหโคตรเฉยเลยนะรถเนี้ยโอ้โหกระบะไม่ซิ่งเลยไม่ใช่ของไทยนะเนี่ย <laughs> โอ้โหดูดิอืดจัดอ่ะโอ้ยอะไรครับเนี่ยอุ้ยผมไม่รอดนะเนี่ยโอ้ย ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น <laughs> ผมจะถึงไหมเนี่ยโอ้ดูทรงแล้วลำบากจัดอ่ะคุณผู้ชมครับโอ้ยอยากเปลี่ยนคันใหม่ มีคันใหม่ไหม ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ดูทรงน่าจะถึงช้าเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆดีกว่าไป โอ้โหผมไม่รอดแล้วแหละคุณผู้ชมครับ <laughs> ว้าวเลือดผมก็ดูไม่ออกด้วย โอ้โหไม่ค่อยได้เล่นนานเลยจังหวะนี้ วิ่งมาแบบนี้เลยเหรอพวกเอ้ย นายดูถูกฝีมือเราเกินไปเปล่า นี่ ครับโอ๊ยผู้ชมครับมันแรงเกิน โอเคฮะครั้งนี้เดี๋ยวเรามาโดดหอกันเลยละกันนะผู้ชมครับก็แบบ <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นนานผมว่าถ้าผมไปเล่นคงจะไม่ไหวอะสู้ไม่ไหวแน่นอนอะแต่ละคนคือแบบฝีมือโหดจัดนะเดี๋ยวเราไปดูของน่าสนใจกันดีกว่านะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนคนเยอะมากอะแถวนี้ผมก็ร่อนลงแล้วฮะคุณผู้ชมครับอุ้ยครั้งนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ว่ะคุณผู้ชมครับปุ๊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 บนี่ขอโดดสักทีก่อนเถอะส่วนใหญ่คือแบบผมลงไม่ค่อยถึงอะโดนยิงก่อนตลอดเลย จ๊ะเอ๋พ่อหนุ่มน้อยดูดิคุณผู้ชมครับมันจะเป็นสัญลักษณ์อยู่ในแมปเลยถ้าใครได้ลองเล่นนะ บางคนคิดว่าโปรนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยอ่าเราสามารถขึ้นมาอยู่บนกระดานตรงนี้แล้วก็โดดจิ้วๆได้เลย แล้วเพื่อนมึงไม่โดดล่ะเพื่อน อ๋อเพื่อน มึงไม่โดดอ่ะอ่ะขอปักธงหน่อยละกัน นี่ก่อนกระโดด <laughs> โคตรมันแน่เออได้แค่ครั้งเดียวแหละคุณผู้ชมครับก็ ผมจะอ่าผมเอาเป็นว่าผมไม่หาก่อนแล้วกันนะไม่หาแล้วแล้วกันเนี่ยสำหรับตัวกุญแจลับห้องใต้ดินเนี่ยถ้าถามว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะคุณผู้ชมครับนี่กุญแจลับห้องใต้ดินมันสามารถเอามาไขกุญแจตรงนี้ได้นะมันจะเป็นกุญแจตรงนี้แหละมันสามารถไขได้ซึ่งมันสามารถเข้าไปอยู่ข้างในได้ซึ่งความกว้างความลึกโอ้โหโคตรโคตรกว้างนะตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีของข้างในด้วยเนี่ยคุณผู้ชมครับลองเข้าไปดูซึ่งผมมีคลิปประกอบด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะขึ้นคลิปไปดูเลยนะบอกเลยว่าโคตรเท่นี่ อ่าเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครเจอกุญแจแล้วก็อ่าเผื่อใครยังไม่รู้นะครับเข้ามาตรงนี้มันจะมีให้แบบเปิดกุญแจเลยให้เรากดเปิดปุ๊บมันก็จะเปิดประตูให้โอ้โคตรเท่ซึ่งไม่รู้ว่ามันปิดประตูได้หรือเปล่านะถ้าปิดประตูได้คงแบบดีเนาะแบบปิดแอบนะใครที่มีกุญแจก็จะมาเปิดได้อีกครั้งอันนี้โคตรดีแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้เว้ยอันนี้คือแบบน่าสนใจมากนะครับเป็นประตูใหม่นะครับเป็นกุญแจตัวห้องลับใต้ดินนั่นเองนะครับใครเจอแล้วลองมาเปิดกันดูนะครับส่วนส่วนผมเนี่ยผมหาไม่เจอเว้ยผมก็เลยอ่ะเอาคลิปต่างชาติมาให้ดูแล้วกันขออนุญาตเครดิตด้วยนะครับนี่สามารถไปเล่นได้นะครับผมเอาละครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับ Free Fire X Assassin เนี่ยก็ จี เอ็ม เขาแบบแอบใส่ของเล็กๆมาให้เราเล่นกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวกระโดดแล้วก็จะเป็นตัวคีย์นะครับที่อาจจะเจอได้พวกอ่าในกล่องหีบหรือว่าเจอตรงไหนผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าผมดูในคลิปเขาเจอจากหีบเว้ยแต่ผมก็หาไม่เจอแล้วแหละน่าจะหายากนะครับใครเจอแล้วก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะว่าไปเจอที่ไหนมันจะเจอเฉพาะในกล่องสงครามหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับใครเคยเจอในห้องปกติหรือว่าบ้านทั่วไปก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับอ่ะก็พูดถึง Free Fire X Assassin's Creed แล้วเนี่ยก็พลาดไม่ได้ที่จะแบบพูดถึงตัว skin หมัดนะครับผู้ชมครับ skin หมัดตัว Assassin's Creed เนี่ยครับที่กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับในตู้สุ่ม Lucky Royale นะเร็วๆนี้นะครับเข้ามาแน่นอนเลยนะครับเป็นตู้สุ่มอ่าเหมือน token tower นะครับเก็บโทเค็นห้าโทเค็นเพื่อแลกเป็นตัว skin หมัดถาวรนะครับซึ่งมันจะแยกกันอยู่แล้วนะครับเซิร์ฟไทยนะครับอ่าตัวเซิร์ฟต่างชาติเนี่ยเขาเอามาเป็นตัวอย่างนะวันนี้คือถ้าแบบเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆมันก็จะมีแค่หมัดอย่างเดียวนะครับที่เป็นอันดับห้านะครับอันดับลงมาก็อาจจะเป็นของย่อยๆนะคงจะไม่มีท่าทางเหมือนเซิร์ฟนี้นะครับครับที่ผมผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับก็จะมีแค่ตัว skin หมัดเท่านั้นนะครับมาแยกกันเลยนะครับมาแยกตู้กันเลย ซึ่งต้องรอดูนะครับว่าจะต้องหมดกี่เพชรซึ่งผมมั่นใจไว้เลยว่า พันห้าร้อย เพชรขึ้นแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเตรียมเพชรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว skin หมัด Assassin's Creed สุดเท่นะครับซึ่งไม่มีวันกลับมาขายแล้วนะผมคิดว่างั้นนะผมคิดว่างั้นนะเหมือนแบบ Ragnarok เลยนะครับผู้ชมครับอ่ะก็อย่าลืมเก็บตังค์เนี่ยหรือว่าเก็บเพชรนะถ้าใครอยากได้นะใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันจะเป็นของ rare ในอนาคตนะครับรักคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครลองไปเล่นแล้วก็มีอะไรอยู่ในตัวห้องนั้นบ้างเปิดประตูไปแล้วเจออะไรบ้างก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับมา spoil กันได้นะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายจ้า
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah, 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 yeah. So I lay down and lay in. A nigga gon' be faded all the way to the
Boy.
down.
Whoa.
Shit.
Okay, mo drink, pull it up, mo weed, roll it up, whoa there, ho, you know what's up. Quit hogging the blunt, bitch, slow down, pimps up, hoes down, ass up, nose down, down, bitch, I do it, do it, do it. And it's the life we chose, working all night, swear I'm never going broke, bro. And I'm